ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ ผมกำลังบวชอยู่ครับ อุ้ยโยมโลใส่แล้วจังหวะนี้อาตมาตามต่ออาตมาสวดอาตมาสวดกลางวงสวดกลางวงแล้วไม่มีใครตายเลยแล้วไม่มีใครตายถ้าจะเล่นก็เล่นเลยอาตมาฟิกแล้วนี่ไงใส่หมดใส่หมดไม่ตายอีกแล้วเหรอเออเฮเลนโยมเฮเลนตายตัวหนึ่งแบบนี้ ฟิกใส่เลยโอ้โหสวดหมดแบบนี้โอ้โหแหลกแหลก frame rate ตกแบบนี้ frame rate ตก ใหม่ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิมที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาทีใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมมากมายเติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden Termgame เท่านั้น ใครโดนเกรียนใครโดนโกงไว้ดูคลิปนี้สักแป๊บใครกำลังหา ไอ ดี RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองผมมีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม RoV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนมี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้น สามสิบ บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะรุ่นครบ skin rare เพียบและใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองก็สามารถขายกับทางเพจสนใจติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด ได้เงินเลยทันที ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ ผมกำลังบวชอยู่ครับ ใช่แล้วครับถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้เนี่ยผมกำลังบวชอยู่นั่นเองครับซึ่งวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก นะครับก็คือวันที่ผมไปบวชนั่นเองถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้อยู่คลิปนี้ก็คือคลิปที่ผมทำล่วงหน้าไว้แล้วก็ตั้งเวลาลงไว้นะครับซึ่งถ้าถามว่าตัวละครที่มันเหมาะกับงานบวชเนี่ยคืออะไรก็ต้องตัวนี้เลยครับ มาวันนี้เราก็จะมาเล่นจินน่านะครับซ้อมก่อน <laughs> ก่อนจะไปงานบวชจริงนะครับมาในเกมนี้นะครับผมก็จะรับบทเป็นหลวงพี่เชี่ยวนั่นเอง <laughs> มาปล่อยลูกประคำไปก่อนนะครับ อาตมาขอบิณฑบาตหน่อย โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูยิงดูยิง อาตมาไม่ต้องการอาตมาไม่ต้องการ damage อาตมาต้องการบิณฑบาตเฉยๆอาตมาขอปูนะโยมอาตมาขอชีวิตด้วยนะโยมโอ้โห flicker โยม flicker กันเก่งจริงๆโอ้โหสีกันแล้ว ไม่เอาโยมอาตมาไม่ต้องการบิณฑบาตตอนนี้ รอก่อนรออาตมาแป๊บนึง มาอาตมาสี่แล้วตอนนี้แหละอาตมาพร้อมบิณฑบาตโยม โยมเปิดเลยโยมโล่ โยมโล่ อุ้ยโยมโล่ใส่แล้วจังหวะนี้อาตมาตามต่ออาตมาสวดอาตมาสวดกลางวงสวดกลางวงแล้วไม่มีใครตายเลยแล้วไม่มีใครตายโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหไม่ตายเลยโอ้โหโยมโล่ใจเย็นโยมโล่นั่นป้อมเขาโยมโล่ โอ้โหโยมโล่เรียบร้อย <laughs> โยมโล่หิวเกินเรียบร้อยเตก โหเมื่อกี้อาตมาสวดใครไม่เข้าเลยอาตมาขอบิณฑบาตใหม่แล้วกันเมื่อกี้อาตมาสวดยังไม่คล่องนะอาตมาเพิ่งเป็นพระอ้าวโยมหยาน โยมหยานใส่เลยเพื่อนโยมเอ้ยไม่ใช่เพื่อนโยมเพื่อนใส่เลยโยมเพื่อนนี่ไงโยมเลนโดน double kill ไปเลย เอ๊ะเอา dark ได้ โยมเด้อโยมเด้อเอา dark เร็วโยมเด้อ <laughs> โยมเด้อโยมแวนใจเย็น โยมแวนยังไม่มี ulti นะโยมแวนโอ้โหโยมแวนใส่หมดไม่สนลูกใคร โยมแวนโอ้โหโอ้โยมแวนเก็บหมด โยมแวนอาตมาก็ยังสวดไม่ค่อยเก่งเลยนะ ลมโยมต้องรอก่อนนะ บุญยังเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ อาตมามี flick แล้วโยมถ้าจะเล่นก็เล่นเลยอาตมา flick แล้วนี่ไงใส่หมดใส่หมดไม่ตายอีกแล้วเหรอเออเฮเลนโยมเฮเลนตายตัวหนึ่ง ดันป้อมเลยจังหวะนี้ อาตมาดันป้อมอาตมาดัน <laughs> คีบหมดแล้วโยมโยมโล โยมโลใจะเย็นนะจ๊ะ อ้าวโยมจวดโยมจวดอยู่คนเดียวเหรอโยมจวด โยมจวดอยู่คนเดียวอ้าเปล่าโยมจวดโอ้ยโอ้โหสองตัวแย่แล้วแย่แล้วอุ้ยสวยโยมโอ้ยโยมได้มาช่วย โยมได้มาช่วยแบบสวยๆอาตมารอดแบบผุดหวิด <laughs> อาตมาดันป้อมแล้วไม่สนใจละ โยมเดอร์โยมเดอร์บวกกันข้างบน นี่อาตมา อาตมาเอาป้อมก่อนเลย อุ้ยโยมแวนโอ้โหโยมแวนใส่สูตรอาตมามาบิณฑบาตแล้วโยมโยมชื่ออะไรวะโยมหยาน <laughs> ไม่ตายด้วยโอ้โอ้โอ้โยมเลนมาโยมเลนมาตีป้อมไม่สนใจตีป้อมอย่างเดียว อาตมาตีป้อมอย่างเดียว คีบหมดแล้วโยมโล โยมโลมันชาร์จอันตีมาแล้วโยมโล flicker ออกโยมโลลาก่อน เอียโยมโล อาตมาขอเอ่อกลับกุฏิแป๊บนึง <laughs> อ้าวโยมจวดแอบมาฉันปูอยู่เหรอโยมจวด <laughs> ไม่ใช่ปู นกนี่มา รอก่อนอุ้ยโยมเดอร์เข้าไปแล้วโยมเดอร์สอนโยมเดอร์เร็ว สวยโยมโลมาแล้วโยมไม่ใช่โยมเออ อ้าวโยมจวดโยมจวดหลงแล้วนะโยมจวด โยมจวดจะไปไหนอ่ะ อาตมามาไม่ทันอีกแล้ว เราถามผัวก่อนแบบนะ <laughs> ชัดเลย อะไรครับเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโยมหยานโยมหยานเจ็บจัดโยมหยานโยมหยานจะไปไหนจ้าโยมหยาน เอาล่างเลยแบบนี้ ดันล่างเลย อาตมามีฟิกแล้วนะโยมแต่ว่าอาตมายังไม่มีอันติรอแป๊บ สามวิ สามวิ เฮ้ยโยมจวดอุ้ยอย่างนี้ตามเลยเอ้าโอ้โหฟิกฟรีเลยโยม โยมหลอกให้อาตมาเล่นนะเฮ้ยโยมด้าโยมเด้อเออมั่วมาละ <laughs> โยมได้โยมเด้อ อาตมาขอดันกลางก่อนละกัน สวยโยม อาตมายังไม่มีฟิกนะโยม ไม่มีมานาด้วย เลือดก็ไม่มีโยม อาตมาขอ กลับกุฏิแป๊บหนึ่ง พร้อมเล่นแล้วโยม พร้อมเล่นแล้ว อุ้ย สวยโยม โยมเด้อ โยมเด้อใส่สูตร โยมเด้อใส่สูตร เออ โยมเด้อใส่สูตรจังหวะไหน อุ้ย โอ้โห โยมเด้อเล่นอีกแล้ว จังหวะนี้ อันตีตามเลย แบบนี้สวด สวด มาโยมหยาน มาดี มาดีโยมหยาน มาดี โอ้โห โยมหยาน โยมหยานก็หยุดไม่อยู่จังหวะนี้ เวอร์จัด จีน่า เวอร์จัด โอ้ย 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 ปอมตี โยมหยานก็หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ เวอร์ เวอร์ อาตมาโหดเกิน <laughs> เฮ้ย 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 เพื่อน โอ้โห เกือบแล้วโยมด้า เฮ้ย เพื่อนเล่นแบบนี้ ฟิกตามเลย แบบนี้ นี่ไง สวด สวด สวดยับ หาเกี่ยวโดนแบบนี้ สวด สวดต่อ สวดต่อ นี่ไง เก็บหมดตี้เลย บอกแล้วอย่าห้าวกับอาตมา อาตมาใส่สูตรหมด <laughs> ศูนย์เจ็ดจะยังชอบผมไหม โอ้ย ใจเย็น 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 ไม่ได้ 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 โอ้ย โอ้ย ยมแบน ยมแบน ยมแบนใส่สุด ยมแบน มาช่วยแล้ว ยมแบน นี่ไง โดนสวด โดนอาตมาสวดไป โยมโล โยมโลยืนนิ่งแล้วจังหวะนี้ โยมโล เฮ้ย โยมโล โยมโล อย่าเพิ่งพิมพ์ โยมโล อย่าเพิ่งพิมพ์ โยมโลใจะเย็น <laughs> โอ้ โอ้ มันใส่แล้ว มันใส่แล้วก็ใส่มา มาดิ เออ โยมโลยืนพิมพ์อยู่ <laughs> อีบ้า อย่าพูดคำหยาบกันนะโยม อาตมาพูดคำหยาบไม่ได้นะ เอ๊ะ โยมจวด โยมจวด เฮ้ย เอาโยมจวดเลย โยมจวดหลง โยมจวดหลงเหรอจ๊ะ โยมจวดนี่ไง โอ้โห โยมจวดหายไปเลย โอ้โห โยมเด้อ โยมเด้อ อุ้ย โยมเด้อจะล้วง มาให้หน่อย สวย โยมโล สวย โยมโล สวย มา รอบนี้อาตมามีทุกอย่าง อาตมามีทั้งสวด มีทั้งฟิก อาตมาพร้อม อาตมาพร้อมเล่น อาตมาพร้อมเล่นรูนครบ สกินแรกจริงๆเพียบ เอ้ย ไม่ใช่ อาตมาไม่ได้มาขายของ <laughs> โยมจะเล่นก็เปิดเลย อาตมาพร้อมตาม เฮ้ย แบบนี้ แบบนี้ ฟิกใส่เลย โอ้โห สวดหมด แบบนี้ โอ้โห แหลก แหลก frame rate ตก แบบนี้ frame rate ตก โอ้โห โคตรเวอร์ เวอร์จัด โอ้โห เก็บหมดตี้ แบบนี้ พี่เก่งเกินนะ โอเคครับทุกคนถ้าใครดูคลิปนี้จบก็ ฝากคอมเมนต์คำว่า อนุโมทนาสาธุให้ด้วยนะครับ <laughs> เจริญพรทุกคนที่ดูจนจบนะ
และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ